สวัสดีครับพี่น้อง <coughs> มื้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมื้อครับผม จะใส่เบ็ดครับมื้อนี้เป็นวันเสาร์ครับวันเสาร์อีกแล้วพี่น้องครับผม เป็นวันเสาร์ที่30 กค 65ครับผม2565ครับผมตอนนี้กำลังกลเงือครับผม
Okay.
กลเงือ เงือชีกระเดียนครับ แม่นางป๋า ไม่ใช่นางเนี่ย
ตัดหายเว้ย
เดี๋ยว ครับผมกะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับผมแล้วก็มีอีก2ผลงานเพลงครับกำลังทำนะครับผม อีกเพลงหนึ่งทำที่กกแต้สเตอริโอนะครับผมก็คิดได้จังไดนะครับผม ก็อีกเพลงหนึ่งครับทำที่กุมภาพันธ์เรคคอร์ดยังไม่ได้นะครับตอนนี้ก็อีกสักเดือน7 เดือนแล้วครับยังไม่ทันได้ครับ เพลงครับผม <laughs> ช่วงนี้กำลังก้นเงี้ยครับผมก็ฝากผลงานเพลงนะครับผม เดี๋ยวจะมีต่อไปให้ชมนะฮะ
Okay.
ปานัดเจ้าเก่าครับ หันหน้ามาเบิ้งนะครับผมนี่ปานัดครับ กำลังกลเงี้ยพี่น้อง เดี๋ยวแนวเลย
ตอนนี้ละก่อนฝนตกเนี่ย
ฝากคือห้องพี่น้อง คึมอยู่ทางไงบ้านเหลื่อมบ้านโน้นครับ ฮะ ทางตลาดเดียว
ถึงตลาดก็แมนถึงบ้านเหลี่ยมก็แมนหากบ่ตกหาเฮาดอก
โอ้มันเอาหลายมือเนี่ย กำลังขุนงาพี่น้อง ครับ เห็นปะนี่โตชีกระเดียน
หายากแล้วเดี๋ยวชีก็เดือนได้ก็ได้
ลุยครับ หมายเดิมหมายเดิม หมายเดิมพี่น้อง ลุยครับ อันแรกครับ <coughs> หมายเดิมหมายเดิมพี่น้องมาลุ้นกัน ต่อครับผม เอาละครับ โอ้ปลาดุกปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกปลาดุก ขึ้นครับเล่นมาได้เล่นมาได้ ปลาดุกปลาดุกครับ หลังแรกหลังแรก มันพี่น้อง โอ้ ใส่สวยใส่สวย มันปลาอย่างน้อยบาดเนี่ยเนาะ โอ้ปลาดุกบ่วะ ผมคิดว่าปลาดุกแล้วเห็นนวลแล้วปลาดุกครับพี่น้องกูละกูละโยมโยมอยู่ครับ
นี่ป่าเนี่ยวะเขียนแม่งอ้อมให้แบบนั้น
เฮ้ยจังหวะ ปลาตรงน้ำเนี่ยนะ นี่
บ่เป็นเขาด้วยครับหญ้าเด้อ
เฮ้ยตัวที่สองครับ ตัวนั่นเป็นของตาดิ่งครับผม อันนี้ตัวเบ็ดของเจ้าของครับ เบ็ด
เขียนปั๊บกินปุ๊บเลยที
แม่ กินน้ำก้นน่ะ สองหลังแล้วนะ
แสดงว่าปลาดุก
ปลาดุกปลาดุกกินน้ำก้น
แขนแม่งให้เลย
<laughs> เอาครับตัวแรกครับเข้ากระชังครับผม
อ้วนทำไม อ้วนหนาอ้วน
เอา มันคือหมูกะแค่ มันปลาอย่างอ่ะ โอ้อย่าว่าหลุดเด้อ หลุดบ่ฮะเมืองคันเบ็ดครับ
โอ้ เย็นนั่นดึงซะ
มีที่ยันบ่
ดึงเย็นดึงสิแล้วเย็น
หมูใช่ปะ
เบ็ดมันวะ
บ่แม่นฟันดู
ใส่
นี่เห็นโตปลาบ่
เป็นเบ็ดหรือ
บ่มีเบ็ดฟัน โอ้ย โอ้เบ็ดอีหลีปะ
เนี่ย
นี่เด้
โอ้ฟันเจ็ดขอดหลาดแล้ว โอ้ โอ้ฟันหัวป่าเจ้าของแตก
โอ้
เห็นแล้ว
โอ
คอตรงน้ำเติม
้โอ
ประมาณ8 ขีด้ละโอ้ฟันหัวปลาเจ้าของแตกเลย
บ่รู้แล้ว
ผมว่าแล้วมันอยู่โดนเทวะ
มันก็นิ่งเนาะโอ้ติดเบ็ดแล้วเนาะไง ให้ไปน้ำหาน้ำเรื่องนี้เดี๋ยวไปอยู่ผมพี่ โอ้น้ำหาเบ็ดพี่น้อง แต่อยู่กลางน้ำปุ่นนะ
เอาได้ไทยบ่นะ
โอ้ยไทย โอ้ เงียบไหลวันนี้ไม่เห็นตื้นๆฝันไว้ก่อนแล้วเนาะ
ป่าบ่ายอยู่มันครึ่งหนึ่งอยู่
เดี๋ยวเห็นเบ็ดแล้ว
เอาใจละเงี้ยมัน
ตอนแรก ยังน้ำหาอยู่มุมพุ่นครับ ตอนนี้ไม่เห็นตื้นๆอย่างนี้มาเนี่ย จะนึกว่าป่ามันนอนอยู่มั้ง เอาเห็นเบ็ดแล้วก็ดีใจแล้วครับพี่น้องเอ้ย เฮ้ย
บ่ตายดอก
โอ้โหใส่นี่นะครับ ใส่เกี้ยวคุณนะ
มันจะหลุดแล้วด้วยเนี่ยโอ้ยหลุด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 
โอ้โหหลุดเลยหลุดเลย นี่แหละ ด้ามมีด บ่แม่นด้ามมีดไอ้อีโต้เลยครับ ด้ามมีดไอ้หั่นผัก โอ้ทางนั้นบอกหอย
ปลดในนี่
แต้มสามแต้มสาม แต้มสามมือนะ
คนนี้คนนี้ เฮ้ย สั่งตรงนี้ละสั่งมาติดตรงนี้ละ ตายตาย
ฮะ
ตาย เห็นบ่
ใส่ปลา โอ้ยเหลือปลาคอปลาคอปลาคอ คอน้อยโอ้มีแต่ไส้นี่แท้
โอ้ย
มีไส้นี่ไหมพี่น้อง ไส้ด้ามมีดไอ้ปอกผลไม้ <laughs> อันนี้ใหม่เก่าด้วยนะครับ อันนี้เด้ เป็นแนว อันนี้อย่างไร ไม่ติง
บัวหล่น
บ่หล่นมา เอาตัวที่สี่ครับท่านผู้ชม ปานัดครับ
อ้วนขึ้น
มุมไหนครับ
มาอีกแล้ว
ฮะ
ปลาชิงหรือเปล่านะ
ปลาเชงบ่ ปลาคอน้อยโอ้ปลาเชงไง
ปลาชิงไง
โอ้ปลาเชงไงพี่น้องเอ้ย
โอ้โหเหลือนิดเดียว หลุดบนหัวทะเลาะ
โอ้หลุดแล้วโอ้ตรงน้ำใช่ปะ โอ้ ตัว
ไปแล้ว
เอ้าหลุดซ้ำโอ้โห พลาดเลยครับปลาเชงไง
จับตัวก็จับไปมันเหลืออยู่นิดเดียว
มันกินมิ้นเด้
ไม่เหลืออยู่นิดเดียว
นั่นน่ะตางมันครับดีเป็นปลาเชง <laughs> เอาสู่ต่อครับ ไม่หวั่นไม่หวั่น
ดูสิวะ
พูนไปพูนครับพูนแล้วป่ะ
โอ้มันเหยียบจริงแสดงว่าคนโตนั่นน่ะ
ตัวไหนทางไหนทางไหนโอ้นี่ดิมาในมุมเลย บัวบัวอยู่เนี่ยเอา ไปเนาะมาเนี่ยปลาดุกบ่
บุกกันวะ
ปลาดุกบ่ปลาดุกอู้ปลาคอไง อู้บ่ได้เอาแนวส่วนมันเนาะ ว้าย
ไง โอ้ยมีแต่หัว
โอ้ยใส่เดียวกันบ่เนี่ย
ไก่เคียงตัวนี้
ไก่เคียงวะ
มันตัวนี้มีแต่หัว
เออ
อ้วนเติบขึ้นนิดหน่อย ตัวบอดีเอง
ครับผม เฮ้ย
บ่มีรุด
ฮะ บัวอยู่ใส่เนาะอยู่ใส่เนาะ
คนละตัวนี่นะมีตัวนึงเนี่ยทางคุณน่ะ
ทางใด
คิดว่าเลยกันพุ่นละ
แม่นเหมือนได้ยินสองหม่องอ่ะ บัวอยู่ เอาได้แล้วครับผม
เป็นตัว
แต้มที่เท่าไหร่แล้วบุเนี่ย นี่1 2 3 4 5ปลาดุกครับ โอ้6ตัว6ตัว
เอ๊ะมื้อนี้มีแต่ปลาคอเขาวะ
6ตัว6ตัวครับ ปลาดุกตัวนึง อ่ะสู่ต่อพี่น้อง เบ็ด120กว่าหลังครับ <laughs> เบิดขึ้นแล้วมื้อเนี่ย
คู่นะ
คู่เด้
คู่นี้บ่ให้เขาไปแกนบ่
บ่ เอาพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ปางวะ
จัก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 คือปลาดุกแท้
เจ้ ดูปะคอ
จัก
โอ้ปลาดุก ดุกครับปลาดุก โอ้ตัว ชูปูใส่สวยอยู่แล้วนะ
หลังแรก
สวยใส่สวย
หลังแรกเป็นหลังสุดท้าย
หลังแรกที่ลงมาใส่ครับหลังนี้ หลังแรกที่ลงมาใส่ อู้เมียงลายครับ
ไม่หลุดว่ะ ก็หนวดอ่ะกบหนวด
กว้างๆเฮ้ยชุบไปเสร็จเรียบเลย เอาปลาไว้ก่อนบ่หนัก ครับ
เป็นเนื้อรถ
บ่ปลาไว้ก่อนได้หนัก
เอาก็โอ้
<laughs>
มึงก็ไปไปมึงนั่งมึงอยู่ไป
เออ
โอ้เดี๋ยวไปซื้อน้ำเลยนะ
เดี๋ยวเอาหน้ามาน้ำ
โอ้น้ำหวานไหม
โอ้น้ำมันไป3 ทุ่มกว่าเลย นี่ คิวแรกคิวแรก โอ้ไม่ ปลาไม่ครับหนัก โทษโทษโทษเอามา นี่คิวแรกครับ ยังยำมาแล้วด้วยนะพี่น้อง ยังยำมาแล้วนะ ได้ปลาคอไง กับบ่ถือปันใด1 2 3ปลาดุก2 3 4 5ปลาคอ5ตัวปลาเชิง2ตัวปลาดุก2ตัวครับ ดิงครับ
น้ำคุณ
เมืองป่าเสียดิงครับผม ได้หลายบ่ครับ เป็นยังไงครับ สอบถามไหมครับผม
โอ้เสียแล้วเราก็เลี้ยวได้เนาะ
เปิดเลย
สอบถามนะครับ
โอ้ได้พอได้เจียวครับได้เจียว
เงินปะ
โอ้โหบริเจียวสตีบุล่ะ
เป็นไง
ปลาคอได้ตัวนึงเหรอจ้อยจ้อย
1 2 3 4 อู้ได้ปลาดุก
โอ้ตายแล้วดิบ่ปล่อยมันนะ เต่าเลยฮะ
ยังว่าเราโอ้ย
จมน้ำตายเลยนะ
ยังว่า
อันนี้ยัง
เต่าเอา
ครับผม ช่วงนี้ช่วงเช้าเมื่อยครับ อะไรครับผม
ผ่านไปบ้านเขา
ตอนแรกอากาศฝนครับ
เออไปรถของข้างบนนี่นะ
ฟ้าเหลี่ยมแมบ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 คิดว่าฝนที่ตกบ่ตกครับ แล้วที่นี่ลมพัดเย็นจ้อยจ้อยจ้อยปลาบ่ค่อยกินปานใดครับ พากันขึ้นมานั่งเซาเมื่อยเอาปลาไปเก็บรอบนึง เอาปลาไปเก็บแล้วก็ขึ้นมาเซาเมื่อยบัดใดบ่ผิด แล้วที่นี่ พอฟ้าเซาเหลี่ยมครับ เอาบัดนี้พี่น้อง ว่าดิบ่ลงไปยามอีกได้อนะเดี๋ยวดิลงไปยามอีกรอบนึงครับ รอบสองรอบสอง รอบนี้ก็ดิบ่ฮอด5 ทุ่มเที่ยงคืนบ่ได้อีกอะ บ่นอนประมาณจาก
ข้าว ข้าวนี้เนาะ
ตี 2อีกบ่ <laughs> นี่บ่ได้ปล่อยเสียนาทีผู้เดียวเลยครับ
ความได้ชอบมือกูแล้ว ข้าว
เอาผมเราติดตามชมตอน
เมียกูตัวหนู
รอบสองเฮ้ยจักบอกจังเลย
มาจากไหนเนาะเมียกูตัวไหนเดียว
ปลายังอ่ะ เอ้ยยอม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 อยู่ติ
ลูกตัวเห็นหนวดอยู่นะ
โอ้ปลาดุกปลาดุก เอาพี่น้องนะ ปลาดุกแล้วครับ โอ
ว่าตัว้น้อยๆ
ตัวนี้ตัวนี้โอ้มาเป็นตัว
ว่าปลาดุกน้อยบ่เป็นนะ
มาตัวน้อย
โอ้มันก็ดึงสิว่าปลาดุกน้อยจังไง
โอ้
ปาด
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวอย่าเพิ่งปล่อยด้วยเจ้า ไว้แต่เอาไฟออกกันเอาไฟจะออกกัน เออที่ถ่ายรูป นิ่งกันเลยเนาะ เออ
โอ้วันปลาดุกน้อยอ่ะ โอ้เห็นนุบนุบนุบดึงดึงค่อยๆไหม
โอ้ใส่นี่ไหม
ปล่อยมาเลยว่าปลาดุกความบ่มีเนาะ กูนึกว่าสูงแขนเล่นหยังสูงนึกว่า
ห่วยเก็ดใส่เราก็กินน้ำก้นนี่เหรอเว้ย
เดี๋ยวกูเงินโทษดิ
ตามน้ำก้นเนาะใส่
ฮะ ได้ตัวแล้ว โอ้สี่หาตัวแล้ว
สี่ห้าตัวแล้ว
ตัวสวยฮอตมาเศร้าอยู่บน40 50ตัวมึง
หลังนี้ครับหลังนี้ โยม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 อยู่ ปลาดุกเทพอะ มันนิ่งไหม ปลาดุกเทพอะ
นี่คือ
เอ้า ยังบ่
ยัง โอ้
ไปยัง
ปลาดุกนี่ละ
โอ้ปลาดุกโอ้ตัวงามสำคัญเลยด้วยนะ
ปลาดุกในตัวงามป่ะ
ปลาดุกใส่งามไหม
คือแปลกแท้วะ
อยู่น้ำขุ่น
แสดงว่าตอนตั้งนะ มันก็เป็นตะแคงอยู่ทั้งตัวทั้งทั้งทางหน้าบ้าน
อ้วนดีเนาะ โอ้อ้วนดีเลย โอ้ มาบ่ได้ก็ได้อยู่เด้พี่น้องเอ้ย
<laughs>
อากาศเริ่มเอาแล้วเด้จากลมฝนนะฝนหนีเลยบาดเนี่ย
นั่นอยู่
ฝนบ่ตกซ้ำ โอ้ รอบสองเตะ ตัวใหญ่บ่
คอของน้ำนี่ก็
โอ้ ตัวงามดีไปโอ้หลุดว่ะน้ำกระจายครับ
มีแต่หัวครับ
เต็มหน้าเลย
มีแต่หัวครับ
โอ้
<laughs> จริงจริง
เฮ้ยหลุด
มันบหลุดแล้วมันลึกปวดอ่ะ
เตะ อ๋อกินแล้วแก
โอ้ยไม่มึง
เอาเลยวะเนี่ย
เฮ้ย
ถือว่าได้แล้วล่ะพี่น้อง
บ่อยากบ่อยาก
อาล่ะซีวี <laughs> เอาได้ปะ
เอ้ย
ต้องใส่ชิมนี่เสีย เดี๋ยวชิมมา สองรอบแล้วไม่ได้ถือชิมมา
หลุดเลยนะ
ปักมือเจ้าของ
ปลาแล้วกัดมือ
เดี๋ยว
เอาเปิดแม่
เอา โอ
ปลากัดมือ
้
ตัวคู่กันนะจังซี่เลยว่าตามนั่นเลยพุ่น
รอบสองแต้มสามครับ รอบสองแต้มที่สาม
โอ้ยไปใส่นมเย็น
เย็นจิ
ใส่เชือกแดงๆไปใส่
ขันโกงพี่น้อง
<laughs>
<laughs>
โกงทำไมมีประโยชน์
โกงไม่มีประโยชน์ ปลาดุกนา โอ้ตัวใหญ่เติบแล้วนะ
แมง
ซ่อนสอง <laughs> นึกว่าซ่อนสองเลยเหรอ
ติดกุก ติดกุกหมดติดกุกหมดอันตราย เจียวพันของเขาอ่ะ
เฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้ชุ่ม
ถามว่า
โอ้ใส่สวยใส่สวยครับ ผมมีแฮงสิเว้าเลยพี่น้องปวดขาหลาย เมื่อยเอเลย
โดดจะมาได้ตัวนึงเว้ย
โอ้งามไหม
กกหนวดบ่มีรุด
เอา
เดี๋ยวมันมาเข้ากกหนวด ดวงใหญ่ๆเนี่ย
เฮ้ยจับ
ดอกน้อยมันบ่ค่อยติดกก
โอ้นี่นี่นี่ โอ้ปลาดุกเดียวครับพี่น้อง โอ้ โอ้ใส่สวยครับ ใส่สวยใส่สวย เห็นปะ
โอ้ วันงามเลย
งามงาม ตัวนี้สวย โอ้ ขากระลาเพราะขาได้พี่น้องเลย กอกฉี่มัน
เฮ้ยหนก
โอ้โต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 
ถึงเสียวดวงเบ็ดตรงนี้
เออ ก่อนหนวดโอ้บ่มีหลุดครับรุ่นนี้ก่อนหนวดอ่ะ เฮ้ยยบ เขา ทุ่งฟ้า เอาครับ
ตัวน้ำ
โหลกลัวด้วยพี่น้องรอบสอง ขากระลาเพราะขาแล้วครับ จากทุ่มเราเบิ้งเนี่ยเบิ้งก่อน
ทุ่มแล้ว
5:28ครับ <laughs> เอารอบนี้บ่เด็กคือจังรอบแรกแล้วครับ แหงก็ดีบ่มีดีบ่ <laughs> เอาแล้วพี่น้อง ปลาดุกบ่ฮะ
นี่อีกอ่ะ
ปลาดุกเท่ละ นี่เสีย
ตัวที่สองที่นี่มันถือได้
โอ้ปลาดุกอีหลีวะ
หลังนี้สองตัวละ
หลังเดียวสองตัวละ อ๋อ
โอ้ยตั้งแต่มันดิ้นนี่ละ เก่งหลายสัว ลูกอีเอ็น ย่างเหนียวเลยนะ
เหนียวแล้ว
มันจะจังเดียวคือทอด แล้วก็มาผัด
รอบปลาโด
โอ้โห ทอดที่ดีแล้วก็ผัด
เสียงห้องกอกเลย โอ้ เมื่อยเลยครับ เดี๋ยวแต่ครูเด้อ
โอ้โห
นี่รอบสองครับ รอบสองนี่เป็นรอบปลาดุกด้วยนะ ปลาดุก1 2 3 4 5 6ปลาดุก6ตัว ปลาชิงไง
ดูหกตัวดิ โอ้ได้อยู่มันตัวงามงวดเลยมันบอก งวดที่แล้วมันผสมน้อยดิอันนี้มีตัวปลางามด้วยนะมือนะ ไปจังว่ากันมือ
โอ้
ขึ้นลุกให้ได้เด้อ
จังหวะนี้แล้วนะ
เว้ย
ได้เวลาหลับเวลานอนแล้วจากทุ่มละเบิ่งเด้อ 5 ทุ่ม 23 23.43ครับ โอ้เหนียวหนาเบิดว่ะ เนี่ยตรงมาลงมันเนาะ เอา เนี่ย
ไปเกี่ยวหัว
หาจังเบิด
โอ้ยโนมีแต่แบ่งพัน มีแต่แบ่งร้อย สองใบ
เอาครับผมหลับนอนก่อนมื้อเช้าพอกันไหมครับ
หัวน้ำเป็นปกติอยู่นะ
เนี่ย ครับ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับผม จะเหงาเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ ฮาย เกือบบ่ตื่น เพนน่ะโทรปลุกพะนั้นครับ ปลาทอนเบ็ด แม่งบาดนี่ ปลาทอนเบ็ดเนี่ยเฉียดเด้ เนี่ยเฉียดบ่ดี หลังเด้ เนี่ยหอยเหล็กอ่ะ
บอกเขาเนี่ยถอนเบ็ดเด้
โอ้นั่นน่ะโอ้ทอนเบ็ดดีๆป่ะครับ อยู่ว่ะ
เอาเฮ้ย
เอ้าอยู่เสย
อยู่มันนั่งช่วงๆฝันเขาน้อยเองวะ
เด้อ ปลาข้าวน้อยทอนเบ็ด ไหวอีหยังวะ
เขาอยู่ปะเข็ง โอ้ปะเข็งนี่ถอนเบ็ด
โอ้ โอ้ยบ่ใช่ไงโอ้เจ้าปากบ่เนียน
เออ
เจ้าจดเจะไว้ซื่อเนาะ
ปะเข็งมันดินมาเจียน
โอ้ถอนอีกแล้วครับ ถอนบ่แปลกใจครับผม <laughs> ผมรู้แล้วเด้
สั่นเนาะ
ไม่น่าร้อยเนี่ยปักก็จึ๊บๆไว้ในไอ้ขี้ดินน้อยๆนะครับ
สับตั้งเบ็ดไว้เลย
ตั้งเบ็ดไว้เพราะให้มันล่อให้มันไปเว้ย
อะไรไปเนา ไปเนาะ กูล่ะ
อืม ผ่านลุ่มอุ้มเลยมัน
มาแล้วคน
เอางั้น
มันบอก ไป
เห็นปะ ปลาดุกเดียว
ยังเป็นปลาคอวะ ปลาดุกเคยเป็นยัง
ไทยหัวล้านไว้นั่นเป็น
น้ำตีครับ
ปลาคอเลย
วอดแท้วะเป็นไงวะ
ปลาคอแล้วมั้ง
โอ้เป็นโลพุทธ
นั่นบ่เอาหน้าตักบ่ เอาหน้าตักบ่
โอ้โห
โอ้
ตัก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 
โอ้
ปลาดุกมันนก
โอ้
ดูนี่ละหาเวียนหักอะ ไว้รถบักดิ่งหรือ
บ่
เอา มัน มาแล้วเป็ดไป หักไปตรงนั้นเป็ดตัวเลย โอ้ยเห็นตรงไปนะ
หัวไปได้ละหักโป๊ะละ เหลือซุ้มเก้าอ่ะ
มันเป็นเบ็ด ยังหลังเนี่ยหักง่ายวะ
แล้ว
มาหลังจากสองตัวนี่
หลังเดียวสองตัว ปลากินไปแล้ว
ได้สิ
ไปยังกินไปยัง
คอกินตัวคอ
ก็อยู่ก็ไหน ตัวเดียวสองตัวครับ เออช็อตเด็ดอีกแล้วช็อตเด็ดแล้ว
คอน้อยกินบ่คอใหญ่
ปลานัดว่าได้ปลาไหลท่าน โอ้โห ปลาไหล ตัวงามอีกแล้วพี่น้อง
ตายปลอ
ตายเตะ โอ้ตายแล้ว ตาย เกี่ยว
เกี่ยว
มาละขี่รถเดินมาละ ฮะ เหลือปะ
อันนี้เป็นยังไง ปลาด้วยนะครับ
ปลาละ ปลาใช่ไหม ปลาอะไรเหรอ
ปลาเลยล่ะ
โอ้ปลาชิง ปลาชิงอีกแล้ว
กูหลังพวกหลังนี่ดู
หลังนี้คือหมูไปเถอะ บาท
น่าจะเป็นคุ้นไหลอะไรอีกอะ
อีกแล้วครับพี่น้องรอบเช้า เหลือยุ่นบ่
จะเหลือ
โอ้เย็นดีป่ะ โอ้ตายป่ะ
นะบ่ตาย
นี่แหละ นี่เราค่อยมาได้เฮ็ดยาก ขอไปอีกตัวก็ต้องเนี่ย
สองสามตัวนี่แหละ
เดี๋ยว <laughs> ตัวที่สองแล้วครับพี่น้อง
พันมกงเลยไหม
ปลาอะไร เรียกว่าปลาเชงก็ โอ้บ่แม่นนะปลาดุกเว้ย โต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 แล่นไป <laughs> นี่ ดุกโอ้ยติดหนวดครับบ่มีหลุดครับรุ่นนี้ ดูนะ สิ หมูหรือจาเนาะโอ้โห สรุป บ่แม่นหมูบ่แม่นจาครับ ล่อนครับ หลังสุดท้ายครับผม จบภารกิจของวันนี้ครับ มาลุ้นกันครับรอบเช้าพี่น้อง เช้าครับ
แบ่งเอาไปเลย
นี่รอบเช้าปลาไหล2ตัว ปลาดุกจากตัวบุ้นนะแต่ว่าปลาคอ ใหญ่ตัวนึง นอกนั้นปลาเค็งโอ้ยสวยครับ โอ้
มันได้ดีอ่ะนั่นหลังบ่มันแบบมัน
ได้บ่รอบเช้า
ตัวจะมันเอี้ยนว่ะกินนะมันงอเบ็ดงอจนนั่นเลยไหมโอ้ยโอ้ถือดีแท้ หวานน้อย โอ้โหมันจอยเด้
โอ้โห
เขียดตัวนี้ไอ้ไต้เขียดตัวเดียวได้หรอก็
มันย่านถุง มันย่านถุงปุ๋ยน้ำตาลเนี่ย
เรียกว่าถุงมาถุงส่วนได้เลย
โอ้
ขึ้นได้เพิ่มอยู่บ่ขึ้นได้เพิ่ม3ตัวนึงอ่ะถอนเบ็ด
ครับ ครับ โอ้ได้มีป่าน้อย
ได้น้ำหาตะเบ็ดมันเศร้ากันไดขึ้นก็ หลุดไปตั้งไกลบ่ถึงบ่อยู่ ถึงว่าน่ะ
เมื่อคืนนี้ครับ2รอบ ครับ
ปลาดุกไงเขาวะ โอ้โหมันโตงาม
ผมถอนเบ็ดละ ปลาเค็งก็ตายแล้วนะ ไว้ติดกัด เอา รอบเศร้าเมื่อเลยครับ ขี้คานลุกว่าเมื่อไหร่เมื่อเช้าเนี่ย ครับ ฮะ โอ้ ครับผม
ปลาตะเพียนไง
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 ที่เต็มเมื่อวานนี่แหละ
โอ้ ให้ผมจี
เอาให้ไปหนึ่ง
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ แต่ว่าเทียนเบ็ดบ่ได้ปลามือน่ะ
เนี่ย เมื่อวานนี่หาได้3ตัว
โอ้
ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ฝากนะเด้อพี่น้องเด้อ
2ตัวตัวนึง
ตอนเช้าครับว่าบันไดครับ หล่อนเบิดแล้วก็ลากเข้าปลาเบิดกับปลาก็บ่ค่อยกินเบ็ดพร้อม จากมันเป็นน้ำหยังอาจจะเป็นน้ำมือก็ได้ครับมือหมานมือบ่หมานครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมขอบคุณหลายๆครับ แล้วก็
ครับ
อนาคตครับจะมี2เพลงครับผม
มันบ่อัน
2ซิงเกิลนะครับผม
ไอ้
ซิงเกิลแรกก็ยังบ่ทันคลอดอยู่
บ่ตกไหลต้นไม้พี่น้องบ่
ซิงเกิล2 เพิ่งทำครับผม ทำที่กกแต้สตูดิโอแล้วก็ อีก เพลงหนึ่งเพลงเงาะปลาครับทำที่กุมภาพันธ์เรคคอร์ดครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้ครับ ยังบ่รู้ความเคลื่อนไหวเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่อัปเดตให้เบิ่ง เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ ก็พอได้อยู่ครับ เอาส่ำนี้แหละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับลาส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ